สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บ gadzbox.com เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาทำการสอนนะฮะหรือก็เรียกว่า how to นะครับ วิธีการ ทำ pairing นะครับ ก็เจ้าตัว remote นี่ของเจ้าตัวกล้อง Xiaoyi Action Cam นะครับ ก็เป็นกล้องที่โด่งดังมากนะครับ เจ้า Xiaoyi เนี่ย แล้วก็ตอนนี้ทาง Xiaomi เองก็ได้ออก accessory ใหม่ขึ้นมาก็คือเจ้าตัว Bluetooth remote นะฮะ ซึ่งจริงๆก็หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้ากล้องนี้มี Bluetooth แต่หลายคนก็งงว่า Bluetooth อยู่ไหนไม่เคยเห็นสักทีนะครับ แล้วก็เผอิญว่าผมได้ remote มาแล้วนะฮะ แล้วก็มีคู่มือมา แต่ว่าคู่มือเนี่ยเป็นภาษาจีน นะฮะ บอกเลยว่า แล้วงงมากนะครับเนี่ย ว่าจะ pair ยังไงฮะก็สอบถามไปสอบถามมาจนได้คำตอบว่าอ๋อวิธีการ pair เนี่ยมันมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับกับเจ้าตัวกล้องด้วย นิดหนึ่งนะฮะโอเค วันนี้ผมจะสอนวิธีการทำนะฮะเริ่มแรกคุณต้องเปิดกล้องก่อนนะฮะ ก็จะมีเสียงใช่ไหมครับ กล้องนี้ก็แล้วแต่ว่าจะตั้งโหมดไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมตั้งให้เป็น Auto Wi-Fi On นะฮะ คือยังไงแล้วแต่ถึงแม้ Wi-Fi จะไม่ใช่ Auto On คุณก็ต้องเปิด Wi-Fi ให้ on อยู่ดีนะฮะ พอ Wi-Fi on แล้วนะครับผม พอมาเริ่มกับเดี๋ยวพอรอให้มันกระพริบก่อนนะฮะ มันก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แต่แค่เรางงเฉยๆนะฮะเราก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ พอ Wi-Fi เริ่มกระพริบนะครับ เรากดที่ปุ่มนี้2ที แล้วเราจะได้ยินเสียงคลิกแบบเสียงปิดอะไรเงี้ยนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมได้เสียงปิดแล้วใช่ไหมฮะ ปิดแล้วปุ๊บแปลว่า Bluetooth ทำงานแล้ว เรากดปุ่มที่ชัตเตอร์ ปุ่มชัตเตอร์นี่นะครับ กดค้าง จนมันขึ้นสีฟ้า เห็นไหมฮะ เรียบร้อย เนี่ยเราใช้งานได้แล้ว อันนี้กดเปลี่ยนโหมดนะฮะ ก็เป็นโหมดวิดีโอเห็นไหมครับ กดอีกทีนึงก็เปลี่ยนโหมดถ่ายรูป กดปุ่มก็ถ่ายรูป เห็นไหมง่ายๆ ไม่ยากนะครับ เนี่ยเปลี่ยนโหมด กดอีกทีก็เปลี่ยนโหมดไปเปลี่ยนโหมดมา กดอีกทีก็ เป็นโหมดถ่ายวิดีโอ แล้วกด ก็ถ่ายวิดีโอเรียบร้อยกระพริบแล้วเป็นโหมดถ่ายวิดีโอเห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมฮะ นี่กดอีกทีก็ stop เนี่ยถ่ายวิดีโอเรียบร้อยถูกไหมฮะ กดที่เปลี่ยนโหมดถ่ายรูป คุณก็เล็งภาพหรือขึ้นต้นไม้เซลฟี่ นะฮะ แล้วก็ถ่ายรูป เห็นนะฮะ ติดเรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้ครับแค่นี้เอง pair Bluetooth เรียบร้อยแล้ว นะครับ ไม่ยากเลย ก็แค่ activate Bluetooth ที่ตัวกล้อง กดปุ่มชัตเตอร์ค้าง จนมันปึ๊ดสีฟ้าแค่นั้นเอง เร็วช้าขึ้นอยู่กับ environment รอบข้างว่า แถวนั้น Bluetooth เยอะไหมอะไรเยอะไหมนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำที่บ้านนะครับ ออกไปก่อนออกไปข้างนอกนะฮะ ก็เสร็จแล้วครับก็เนี่ย ปรับโหมดเป็นโหมดเห็นไหมฮะ เรียบร้อยง่ายๆนะครับ ก็ วิธีการ pairing ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม ก็หากมีคำถามอะไรก็สอบถามได้กับคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมถ้าชอบก็กด subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็หมดแล้วครับวิธี how to pair เจ้าตัว Xiaoyi Bluetooth Remote นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามกับเว็บ gadzbox.com เว็บแนวใหม่ สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ